แล้วอันเนี้ย
อันนี้เป็นของหวานเป็นบราวนี่
กินเลยได้ไหมอ่ะ
กินได้เลยค่ะ My first time
อ่ะ ฮะ
ใจดีกับหนูด้วยนะคะ
ลองก่อนลองก่อน นี่ครั้งแรกเหรอ
ครั้งแรก first time
มันยากป่ะเฮ้ย
เปิดเปิดซิ่งใช่
มันจะเจ็บๆหน่อยนะ
มันก็เปียกๆเนี่ย
เฮ้ย
ยินดีต้อนรับสู่กินแก้กรรม <laughs> เห็นทำอย่างนี้มันไม่ธรรมดา เพราะที่จะมามามาแสดงให้ดูว่าฉันมีเสน่ห์ปลายจวักจวักนะคะ เมนูแรกนะคะ ชื่อหมูกรอบฟันแตกค่ะ ระหว่างรอนี่นะคะ สามสิบ นาทีเราก็จะทำเป็นของหวานเห็นไหมบราวนี่หน้าฉ่ำนะคะ นี่คนแป้งนะคะ ต้องค่อยๆคนนะคะ ไม่งั้นมันจะฟุ้งทะตะทาดูสิคะหมูกรอบของติช่าบราวนี่และหมูกรอบของติช่าเนี่ยมันรอที่จะให้ใครกินแล้ว เพราะฉะนั้นเราไปดูนะคะ ว่าแขกรับเชิญจะเป็นใคร แล้วเขาต้องมาชิมอาหารของชา แล้วให้เขาเรท แล้วให้เขาบอกว่ามันอยู่ส่วนไหนแล้วมันอร่อยแค่ไหนค่ะตอนนี้นะคะแขกรับเชิญก็อยู่กับเราแล้วพี่ซานิค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่กินแก้กรรมนะคะ
ค่ะแค่ชื่อรายการพี่ก็ยังงงๆอยู่นะคะ
เราไปกินเราสร้างกรรมก็เลยต้องไปแก้โดยการ
อ่า อ่า
burn ออกทีหลัง
เนี่ยไอตอนกินน่ะพี่โอเคไอตอนแก้น่ะพี่ว่าพี่ไม่โอเค
อ่ะ หุยต้องทำนะ
พี่เป็นคนไม่ออกกำลังกายนะรู้ป่ะพี่ไม่ออกเลย
อ่ะ ไม่ออกเลยเหรอ
ไม่ออกเลย
แล้วทำไม why you so fit so hot อ่ะ
เพราะแบบพี่อาจจะแบบพี่ใช้โยคะตอนเช้าตอนแบบก่อนจะอาบน้ำสิบถึงสิบห้านาทีใช้แบบไม่ก็ยืดเหยียดเฉยๆไงแต่ว่ามาถึงแบบโหขั้นที่จะแบบไปกีฬงกีฬาไม่ไม่เลย
ก็คือออกกำลังกาย แล้วรอดูหนูว่าพี่ทำได้
อ่าเดี๋ยวลองดู
อ่ะอันนี้นะคะหนูแบบตั้งใจ represent มาก
ครับอันนี้อันนี้ทำเองจริงป่ะเนี่ย
นี่ ทำเอง for real
อ่าอ่าโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวพี่ลองชิม
อันนี้ first time in life เลยนะ พี่เป็นคนแรกที่โชค
หนังนี้ไว้นานยัง
มันอร่อยไหมมันกรอบกรอบอร่อยใช่ปะ
กรอบ
ครั้งแรกกรอบถือว่าดีกรอบคือดีเพราะหนูอยากให้มันกรอบไง
อ่ะหนูลองกิน
อ่ะ
เอาทำไมหนูของหนูมีกึบกึบวะ
มันของหนูมันกรอบอ่ะ
พี่จะให้รู้ว่าชิ้นเนี้ยก็คือมันกรอบจริงฟังพี่นะ
พี่ได้ยินกรอบๆของหนูปะ
อ่ะฟังพี่
อย่าล้อเล่นกัน มันกรอบ
แล้วอันเนี้ย
อันนี้เป็นของหวาน เป็นบราวนี่ หน้า หน้าฉ่ำหน้าฉ่ำกินได้เลยค่ะ
บราวนี่หน้าฉ่ำ กินเลยได้ไหมอ่ะ อ่ะไป
Try my first time
ฮะ
ใจดีกับหนูด้วยนะคะ
ลองก่อนลองก่อน
โอเค หนูจะลองก่อนนะคะ เพื่อเพื่อความสบายใจของแขกรับเชิญ
ใช่ใช่ อืมเออ จ้ะ
พี่ไม่มีเสน่ห์ปลายจวัก
เออเอาสิเอาสิพี่ฮะอะไรนะ
พี่พี่ไม่ทำอาหารเหรอคะ
พี่ไม่ทำเลย
ทำไมเราเหมือนกันขนาดนี้เนี่ย
พี่ไม่ทำเลยแล้วก็คนก็พ่อแม่ก็ชอบพูดว่าเอามันต้องฝึกไว้บ้างนะคนเราผู้หญิงมันต้องแบบเออใช่ไหม
อ่าอืมอืมเขาพูดอย่างนี้
พี่ก็นึกในใจว่าอ้าวแล้วผัวไม่รู้จักหาซื้อแดกมั้งเหรอ
โอ้
เออต้องมาให้กูทำคนเดียวถ้ากูมีผัวแบบก็ไม่เอาไงเออ
โอ้ เออ แล้วผู้ชายที่ชอบบอกผู้หญิงว่าอุ้ยทำไมทำอาหารไม่เป็นเลยเป็นผู้หญิงไงอยู่สร้างบ้างเป็นเปล่า
เออ เออ เออมึงเป็นช่างปะล่ะเออทำไมต้องไปโกรธเขาวะเนี่ยไปโกรธเขาปะเนี่ย
ไม่โกรธไม่โกรธอ่ะลองดูนะคะ
อันนี้อันนี้ครั้งแรกของหนูเหรอ
โอ้ว้าวว้าวหนานอกนุ่มใน
โอ้ครั้งแรกของหนูดีเลยเนี่ย
นี่เป็นลาวาค่ะ
ไป
วันนี้พี่ซานิกินของหวานไหมคะ
กินพี่กินชอบกินมากชอบกินของหวานมากคือแบบเวลาเหนื่อยๆอ่ะเรารู้สึกว่าเอ้ยที่เราอยากกินคือพวกไอติมช็อกโกแลต
อืม
แบบไอไอศครีมกะทิอะไรอย่างเงี้ยคือพี่นี่จะชอบมากมากเป็นพิเศษต้องมีติดบ้านไว้
มีอะไรที่ชอบแบบ
เมื่อไหร่ให้พี่กินอ่ะเดี๋ยวก่อน
กินไปหนูก็ถามระหว่างถามนะคะ
อืม
อืม
ร้อน
โอ้ my god หนูนึกว่ามันดี
อืมมันดีมันดีเออนี่ครั้งแรกเหรอ
ครั้งแรก first time
มันยากป่ะเฮ้ย
เปิดเปิดซิงเปิดซิงใช่ป่ะส่งซิง
หรอ
เปิดซิงของติช่า
มันจะเจ็บๆหน่อยนะ
อ้าวมันก็เปียกๆเนี่ย
เฮ้ยอืมมันก็แจ๊ะๆแหละ
เอาพี่ซานิ
ครับ
ต้องการ learn จากเซียน
เออ
พี่มีวิธีอ่อยผู้ชายไทยยังไงเพราะหนูอ่ะไม่ค่อยมีประสบการณ์กับผู้ชายไทยเลย
ผู้ชายไทยเนี่ยเวลาจะอ่อยพูดสั้นๆเลย
สั้นๆเลยเหรอ
สั้นๆเลย
สั้นๆเลยเหรอ
สมมติเดินผ่านมาเนี่ยคำเดียว
คำเดียวได้
เขาตอบแน่นอน
โอเค
เท่าไหร่
พี่ถึงเลเวลนั้นแล้วเหรอแล้วเขาจะตอบว่า
ใช่ แล้วแต่พี่จะให้ครับ แอลแอลฝรั่ง
อ่ะงั้นพี่ชอบชาติไหนชอบ
ชาติหน้า
เอาชาตินี้อยากได้กินอะไรคะ
ชาติหมา
ชาตินี้อยากได้อะไรคะ
ที่ที่เข้ามาในชีวิตพี่นะจะเป็นแบบผิวสีน้ำผึ้ง
อ่ะ อุ้ย
หัวมาเป็นแบบ
no way me too จริงเหรอ
หนูชอบเหรอ
ฉันชอบฉันชอบจริงๆ
พี่กลัว
จริงเหรอพี่ชอบแบบไหนอะ
ถ้าเป็นตัวพี่พี่จะชอบแบบพวกเอ่ออิตาลีเข้มคือมีความเข้ม
อืม มีความเข้ม
เออเพราะเราจืดไงของพี่เนี่ยก็คือถ้าไม่ติดขนตาเนี่ยพี่คิดว่าไฟไหม้แล้วคอกพี่นะไฟคอกพี่นะไม่มีเลย
อ่ะ จริงเหรอ จริงเหรอเพราะตอนนี้มันรุก
พี่พี่ติดต่อร้านอยากจะไปลิปขนตาพี่ยังถามตัวเองว่ากูจะเอาขนตาที่ไหนไปให้เขาลิปเลย
มากเลยนะ จริงเหรอ
ใช่เพราะตอน
อันนี้ไม่ใช่ของจริงเหรอคะ
ไม่ใช่ของจริงนี่โอ้โหดูยังไงว่าของของจริง
เฮ้ยมันว้าว
ตายแล้วอุ้ยตายแล้วนี่คือปลอมปลอมที่สุดแล้วหน้าพี่ก็คือปลอมมากอยู่แล้ว
อ้าว
อะไรคือปลอมตอนตอนนี้ไม่มีอะไรที่จริงดีกว่าหน้าพี่อะ
สวย อ๋อ
รู้ใช่ไหมรู้ใช่ไหมอ่านข่าวไหม
อืมอ๋อ แต่ก็สวยไง ตอนนี้คือสวยแล้ว นี่คือตอนนี้
มาเพราะหมอเพราะหมอ doctor you know
yes
yeah
แต่ก็ ถือว่า สวย
and the doctor and the cut cut my face and the เย็บอะ you know
แต่ตอนนี้คือสวยไง
เออโอเคโอเคแต่เราไปบอกใครว่าหน้าจริงไม่ได้นะ
ไม่บอกไม่บอก
เออเพราะเขาอ่านข่าวอะ
อ่ะ เรากินกันไปแล้วนะคะมาดูแคลอรี่กันฉันว่าไม่ไม่เยอะหรอกมั้ง
ครับ
มันนี่คือดูแบบ low carb
เหรอ
low carb เท่าไหร่คะ
แคลอรี่ทั้งหมดอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลแคลอรี่ เอาดีๆ มื้อนี้แคลก็โหดอยู่เด้อ
ถือว่าโอเคไหมสำหรับต่อวัน
โอเคมากพี่หนูเคยทำเยอะกว่านี้
เหรอแต่ก่อนหน้านี้พี่กินแหลกลานมาเลยนะ
ก็มานับตั้งแต่รายการหนูไง
อ่าโอเคโอเคได้วงการบันเทิง
วิธีแก้กรรมคือ ทั้งสองคนจะต้องแข่งตีปิงปองกันสักแมตช์ใครที่ทำคะแนนได้ สิบเอ็ด คะแนนก่อน ก็เป็นผู้ชนะ
นี่นะคะเราจะมาเล่นปิงปองกัน แต่ขอถามก่อนพี่มีความรู้เรื่องปิงปองเยอะแค่ไหนคะ
ใช่ ใช่ ที่สุด
อุ้ยอะไรบอกมา มันเป็นยังไงบ้าง
พี่ไปดู
ไปดูเหรอ
หนูเคยดูป่ะ
ไม่เคยดูหนูอยากดูมาก
เดี๋ยวไปกับพี่
เป็นยังไงพี่อ่ะงั้นพี่เล่า อุ้ยหนูอยากฝึกบ้าง
หนูจะเอาไปฝึกทำอะไรดีกว่า
ทำอย่างอื่นหนูไม่ได้ทำโชว์
แล้วอ๋อไม่ได้ไม่ได้ไปตัดของเขาใช่ไหมอ๋อโอเค
ไม่ไม่ไม่ โอเคอะงั้นวันนี้นะคะเรามาแข่งปิงปองกัน
ได้ค่ะดูตาพี่พร้อมนะพร้อมนะ
พอนะ
พร้อมป่ะโอเคนะหนึ่งสองพร้อมไหมพร้อมยังเนี่ย
พร้อมมากค่ะ
โอเค
โอเคค่ะลองดูนะคะ
อ่ะพี่พี่แพ้อันนี้พี่แพ้
อ้าวโอเคโอเค
อ่ะไปหนูได้หนึ่งอุ้ย
หนูได้สองแล้วเหรอ
สองแล้ว
อ้าว
รำคาญโอ้ย
เก่งไงหนูพี่เอามา
ตั้งทำไมตั้งใจอ่ะเกมเกมมันไม่มีอะไรเลย
หนูตั้งใจไง ก็พี่เก่งไงหนูพี่ Damn it
เท่าไหร่ห้าห้าเหรอ
ห้า
หกห้า
โอ้โหไม่เสียน่ะ
เจ็ดห้า
ใช่อ่ะไปค่ะแปดหก
แปดหกโอ้โห
ว้าย
เก้าเจ็ดครับ
อุ้ยมาเร็วเว้ยเขามาเร็วเว้ย
เอาเมื่อกี้ไม่ได้เลือกใจแหมอยู่
สิบแปดครับ set point set point match point ครับ
ว้า
สมแล้ว
บทลงโทษคือจะต้องทำการแสดงโชว์ปิงปองด้วยวิธีการเล่นปิงปอง tissue box โดยจะต้องส่ายเอวส่ายก้น เพื่อให้ลูกปิงปองออกจากกล่องให้หมด เอาละเริ่ม
นี่คือแบบปิงปองโชว์นะคะ พี่พร้อมสำหรับปิงปองโชว์ยังคะ
โอเคได้ เหลืออีกหนึ่งอีกหนึ่งหนึ่งหนึ่งเดียว หนึ่งเดียวเอาออกไปเอ้ยเอาออกเอาออกเอ้ยไอ้ เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเก่ง สุดยอด
พี่ลองสักสักลูกหนึ่งไหม
อ่ะลูกเดียวได้
เออลูกเดียวหนูอยากให้พี่ลองอ่ะเพราะ
กูว่าลูกเดียวยากกว่า
โอ้มีมนมีมนมีมนฮะว้า มันดูแปลกมากอ่ะ มันดูน่ากลัว ว้า เร็วมากเก่งมากโอ้เย่ ขอบคุณมากเลยนะคะที่มาร่วม
สนุกไหมคะสนุกไหมคะ
สนุกมากเลยค่ะพี่เป็นคนที่สนุกมากและ
สนุกนะ ไม่ได้
full of energy จริงๆเลยอะ เก่งข้างหน้ามากอะ
<laughs> หนูเก่งข้างหลังมากอะไรวะเนี่ยเราพูดเรื่องอะไรกันอยู่เนี่ยอร่อยมากสนุกมากค่ะแล้วก็แล้วก็เป็นการที่แบบว่าเออ
เฮ้ย
มันเหมือนเหมือนที่จริงวิถีของผู้หญิงอะคือกินแล้วมันก็ต้องเอาออกเนาะเอออันนี้ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่
อ่ะ
เอาจริงๆถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยนะปิงปองอะไม่ใช่เห็นเห็นที่เล่นกันอย่างเงี้ยสนุกสนุกอะแต่มันใช้สมอง
ค่ะ
คือใช้องค์ประกอบรวมกันหลายอย่างเพราะฉะนั้นมันมันจะยิ่งเหนื่อยหนักกว่าเดิมเออเหงื่อมันจะออกไวมากอะไรอย่างเงี้ยก็ไปหาเล่นกันได้เอาจริงๆได้ได้กล้ามเนื้อด้วยถ้าถ้าโต๊ะใหญ่กว่านี้ยิ่งจะแบบ
ใช่ อ่ะฮะ ค่ะ ใช่
perfect นะอืม
โอ้แล้วพี่มาแล้วเป็นแขกรับเชิญแล้วก็ชนะหนูด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้ขอบคุณมากแล้วก็อีกอย่างนะคะที่เช็คข้างหน้า
ขอบคุณนะคะ ค่ะ
หนูตะลึงเลยอ่ะมันมันมันหมดเร็วมากลูกลูกแบบ
สุดยอดมาก ใช่คือมันเด้งไง
ว้า
อันนั้นมันตีกับกล่องใช่มันตีป้งปังป้งปังอย่างเงี้ย
ของดีเออ พี่คือสุดยอดของวันนี้เลยค่ะ
หนูก็คือสุดยอดของวันนี้เหมือนกัน
ขอบคุณมากค่ะ งั้นพี่ซานิช่วยฝากผลงานฝากทุกอย่างอะไรก็ได้ค่ะที่ตรงนี้เลย
<laughs> ครับ ค่ะก็ตอนนี้นะคะมีละครนะคะฝากติดตามด้วยละครสามเรื่องก็ช่องไหนเจอช่องไหนก็ดูได้เลยนะคะแล้วก็มีรายการออนไลน์กับของคุณโอ๊ตนะคะจีบหนูหน่อยหนูอ่อยไม่เป็นนะคะอันนี้ก็ฝากดูด้วยนะคะแล้วก็ฝากร้านเสื้อผ้านะคะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
Thank God It's Fashion Day นะคะใน ไอ จี นะคะฝากด้วยอันนี้เป็นธุรกิจอีกอันหนึ่งของพี่ทำเล่นๆสนุกสนุกค่ะอืม
อ๋อ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะที่มาก่อนลากันไปค่ะก็อย่าลืมไป
ขอบคุณนะคะ
subscribe ช่อง Peeps ของเราด้วยนะคะแล้วก็ไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Pops ด้วยนะคะ Bye see you.